สวัสดีค่ะ พามาเล่นกับน้องไข่มุกนะคะ ชมน้องไข่มุก ไข่มุก หนูชื่อไข่มุก หนูหน้าตามอมแมม มอมแมม ไปไปเดินเล่นในสวนกัน ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเดินเล่นกัน มา มา มาไหม โอ้ยยุง ยุงเยอะมากเลย มาเร็ว มาเร็ว ฝนเพิ่งหยุดไปนะคะ ยุงเยอะมากเลย ไปไหม เดินเล่นกันไหม มามามา มาเล่นตรงนี้ มามา มามามา มาเดินเล่นตรงนี้ สนามหญ้าดิ โอ้ยหญ้าสูงมากเลย มาเร็ว มาเร็ว ไข่มุก ไม่ยอมมา หืม ไม่ยอมไปเหรอ จะนอนเล่นตรงนี้เหรอ มัมแมม หาอะไรอ่ะ หืม มานี่มามามา คัน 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 ไปละ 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 อย่าออกไปข้างนอกนะ โอ้ คัน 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 เกาจังเลย เกาจังเลย อ่ะ ไป ไป เดินเล่นไป เดินเล่นกัน หญ้ายังไม่ได้ตัดนะคะ สนามหญ้า ต้นต้อยติง เนี่ยมีต้นต้อยติง ต้นต้อยติงญี่ปุ่น ดอกสีม่วงๆนะคะ นี่มีอยู่ต้นสองต้นสามต้น อุ้ยเยอะเลย มีหลายต้นเลย นี่ด้วย นี่อีกต้นหนึ่ง ไปไหน ไปไหน โอ้ยยุงก็กัด ยุงก็กัด <laughs> ยุงเยอะนะ ยุงเยอะมากเลย นอนเล่นสบายใจ นอนเล่นสบายสบาย ฝนเพิ่งหยุดค่ะเมื่อกี้เนี่ย มีดอกไม้ มีดอกไม้ ดอกลีลาวดี ดอกลีลาวดี ยุงกัด ยุงกัด อ่า ไปไหน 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 อย่าออกไปถนนนะ รถเยอะนะ ช่วงนี้ ช่วงเย็นนะ รถ รถมาแล้วนะ รถมาเยอะแล้วนะ ดูยุง โอ้ยุงยุง คอยปัดยุงด้วย ไปเข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้ว ไข่มุก มดมดมด ทำไรนะ ฮะ ทำไร ปีน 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 ไข่มุกอยู่ไหน ไข่มุกอยู่ไหน ต้นนี้สวยแล้ว เป็นพุ่มสวยแล้ว ออกมาเดิน ออกมาเดินชมสวนเนาะ อยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในบ้านทั้งวัน มาชมสวนหน่อย ปีนป่าย ชอบปีนป่าย เอ๊ะ อู้ยุงยุงยุงกัด ยุงกัด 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 ไปไหน เอา เจออะไรอ่ะ ฮะ จับอะไร ไข่มุก ไข่มุกจับอะไรอ่ะ หืม นิ่งเลย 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 อุ้ย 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 เจออะไรอ่ะ <laughs> ฮะ ไข่มุกเจออะไร ไม่รู้เขาเห็นตัวอะไรนะคะ เอา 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 ออกมา ออกมา โอ้ย มดเข้าไปได้ยังไงนะฮะ มดเข้าไป เดี๋ยวก็ออกไม่ได้หรอก โอ้ ไป เดิน เดินเล่น เดินเล่น ออกกำลังกายกัน เดินเล่น ออกกำลังกาย เดินเล่นออกกำลังกายกันโอ้ยุงยุงตัวใหญ่มาก ยุงตัวใหญ่ใหญ่ อืมตรงนี้น้ำเยอะแล้ว น้ำเยอะแล้วในบ่อ ยุงเยอะ ไข่มุกเข้าบ้านกันไปยุงเยอะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ อ่ะไปเดินเดินเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายต้นนี้สวยมากเลย นี่นะคะ ใบสวยๆใบกลมๆ โอ้ยยุง ไปไหนไปไหน ไหน อะไรกระโดดลงน้ำอะเมื่อกี้อะ <laughs> เขียดตัวน้อยๆนะคะกระโดดลงในน้ำ เขียดตัวน้อยใช่ไหม โอ้ยยุง ยุงยุง มามามาเร็วเร็วเร็ว โอ้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปนู่นแล้ว